คุณจะลองไหมผมถือกล้องให้ไหม อ่านะเดี๋ยวระวังตกอ่าเคยขับไหมเนี่ย
ไม่เคยอ่ะ
อ่าถือกล้องให้
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ฮะ
เขาให้ขี่ป่ะเนี่ย
ก็ลองได้ไงคุณจะเอาไหมฮะเอาก็ลองดิ นี่คุณต้องคุณต้องลางานไปสอนแม่ขับเลยดิ <laughs> ใช่เบรกเท้า
อันนี้เบรกเท้า เบรกหน้าเบรกหลัง
ใช่
ไปเลี้ยว
อ่า ผมว่าคุณต้องลางานวันหนึ่งแล้วล่ะไปสอนแม่ขับไปส่งเลยไปกับรถ
อันนี้ไฟหน้าป่ะ
ใช่ใช่
อันนี้มันมีกี่ step วะเนี่ย
มันมีมันมี low speed มัน speed speed มันมีสาม
อ๋ อ
step นะมี low มี high
อ๋อ
แล้วก็มี medium
มีหนึ่งสองสาม
เออก็คือมันเป็น speed อะแหละ
ครับ
ไปรอดไหมเนี่ยอ่ะ ดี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  อ่ะ
ยกล้อตัวเนี่ย
ขับวนอยู่เนี่ยไว้
พอยัง
ฮะ
พอยัง
โอเคไหมล่ะ
โอเค
มีให้หลานนั่งได้ด้วยนั้นเนี่ยมันเลื่อนเบาะเลื่อนอะไรได้ด้วย ก็คือพับขึ้นพับลงขึ้นมา
น้ำเสีย
อืม ใช่แล้วเบาะมันเลื่อนสไลด์ไปข้างหลังได้ด้วยคุณลองดูดิ
อันนี้ผมเล่นได้เลยใช่ไหมเนี่ย เจ้าของร้านเขาไม่ว่าอะไรนั่นแหละ
ฮะก็คุณซื้อแล้วนี่
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
อ่ะอ่านี่จับจับนี้ไปอ่าแล้วคุณก็ถ่ายตอนคุณขับเออเนี่ยอ่ะถ่ายไปเลย เออ ลองลองไงลองไงว่า
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
สมมติเอาไปทำคลิปเงี้ย รอบหนึ่งเลยรอบใหญ่เลยรอบหนึ่ง นู่นเลยไปเลย โอ้โหคันสีม่วงนี้ก็สวยนะ นี่ไลออน คันเมื่อกี้เขาเซ็ตไปแล้วใช่ไหมฮะ แม่เขาดีใจใหญ่เลย โอ้ยแต่เสียงโทรศัพท์นี้ดีใจ เขาซื้อมาให้ นะ ซื้อไปใช้
นี่ขัดเงาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือขัดเงาอันนี้มีลูกค้าเอาแล้ว
เอาแล้ว
ก็คือขัดไว้ให้ลูกค้าใช่ไหมฮะ อืม เป็นไง อันนั้นคือถอยหลัง มันจะมีเสียงระวังรถด้วย เป็นไงบ้าง วางชนเขาชนเขาถอยเลี้ยวดี เออเหมือนถอยรถยนต์นั่นแหละ ชิดไปชิดไป
เราเดินหน้ากัน
มาอย่าบิดไปเร็วนะ พุ่งพุด
นี่ต้องไปหัดฝึกใหม่ไหมเนี่ย
ฮะ โอ้ยเดี๋ยวอยู่ก็เป็น เดี๋ยวก็เป็น เป็นไงบ้าง
ก็ขี่ง่ายดีอ่ะ
โอเคป่ะ
เยี่ยมร้อย
เออ นะแล้วก็บิดกุญแจแค่นี้
โอเค
กุญแจมีรีโมทด้วยนะ
รีโมทด้วย
เนี่ยเขามีรีโมทด้วย
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์
เออ
โอเค
โอเคเรียบร้อยคือคันนี้
ก็ เดี๋ยว
อันนี้เขามีพลาสติกปิดไว้นะ เดี๋ยวก็ต้องลอก
อ๋อตัวลอกเหรอ
สวยๆ
โอเค
แต่เสื้อติดไปถึงเขาไม่กล้าลอกหรอก เผลอๆเนี่ยแกจะนั่งขี่โดยไม่เอาเนี้ยออก <laughs> จริงๆ คือ
ข้างหลังมันมีอะไรบ้างนะ
เนี่ยไอ้ที่เปิด
โอเคกุญแจอ๋อที่เก็บที่ชาร์จ
เนี่ย มีมี อันนี้มีเอ้ยอันนี้กระจกนี่มีกระจกหลังให้กระจก
โอเค มองหลัง
กระจกมองหลัง
เออ
อันนี้คือที่ชาร์จเดี๋ยวเขาจะแถมนั่นให้อะไรนะ timer timer อันนี้คือที่ชาร์จ
ที่ชาร์จ อะไร
เดี๋ยวคุณต้องไปเช็คให้เขาชาร์จให้ดูป่ะหรือว่าไง เขารับประกันอยู่นะ เนี่ยข้าง
เทสก่อน
ข้างหลังมันเลื่อนได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเนี่ยเหยียบอย่างนี้แล้วเลื่อน
อือหือ
นี่เห็นไหมโอ้โหเนี่ย
เป็นแฟนพันธุ์แท้มากเลย
นะเฮ้ยผมดูมาหลายเจ้า นี่เนี่ย เนี่ย อันนี้คือเนี่ยของเด็ก
อันนี้เด็กอ่า
ขึ้น อันนี้ก็คือหมุนเห็นไหม
แล้วก็หมุน
หมุน เนี่ยตรงนี้ใส่ของได้อีกนะ สมมุติเรานั่งสมมุติว่า
ครับ
สมมุติว่าเรา
ใส่ของเออ
อ่ะพูดตรงๆนะ เรานั่งคนเดียวก็จริงอ่ะ เรานั่งขับคนเดียว
อ่า
เรามีที่ใส่ของเพิ่มตรงนี้
อ่า
ก็คือเราเลื่อนแบบนี้ สมมุติว่าเราไม่มีคนเราขับคนเดียวก็จริง เราไม่มีคนนั่งเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าเราอยากได้ที่ใส่ของเพิ่ม เรามาใส่ตรงนี้ได้
ก็ต้องหมุนในตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยนั่นใช่ไหม
แต่ว่าคุณต้องไปดัดแปลงไอ้ที่ปิดนี้ให้แม่หน่อยนะ
อ่า
<laughs> มันจะไหลหมด
อืมไม่ยาก
แต่จริงๆเราปิดไว้ก็ได้นี่
เฮ้ยเขา เขาเอาไปแล้วอ่ะพี่
ฮะ
พี่เขาเอาไปแล้ว
เนี่ย ที่จริงเนี่ย เราปิดไว้ก็ได้มันไม่หล่นแหละ
อ่า
นะ ก็คืออย่างนี้
อ่า
แล้วก็เนี่ย มันจะมีที่เหยียบตรงนี้เป็น safe lock เหยียบแล้วก็เลื่อนมา
อืมมันติดเบาะติดเบาะ
เห็นปะ เออใช่ <laughs> โอ้โทษที <laughs> นี่ นี่นะ
อ่า
นี่ เออเลื่อนนี้มันก็จะล็อก ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้อีกเห็นปะ
อืม
นี่ เห็นปะ มานี้ ก็คือ ตอนไปขี่นะให้เอานี้ออกนะ <laughs> อย่านั่งอย่างนี้ส่วนใหญ่ เอ่อผู้ใหญ่เขาแกแบบจะเสียดายกลัวเบาะขาดเบาะอะไร
เออ
นั่งมันไม่สบาย <laughs> เนาะ
อ่ะ
ให้เอาตัวนี้ออกซะ
โอเคไป เดี๋ยวเปลี่ยนแบตแป๊บนึงแบตหมดแล้ว
อืม ที่ใครโวยวายเลย
อันนั้น
<laughs> ไม่เป็นไร ก็เขานะ สุขภาพจิตไม่ค่อยดี
อืมเดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อนแบตหมด
ไป คือคันที่เขาจะไปส่งนั้นขึ้นรถแล้วเหรอตกลงคุณได้คันไหนวะเนี่ยคันนู้นเหรอ
ไปแล้ว อันนั้นลูกค้าผมนึกว่าเจ้าของร้านเมื่อกี้
ลูกค้า อ่าโอเค เมื่อกี้คุณลองเบรกยัง
เสร็จแล้ว
เขามีที่มือจับให้เด็กด้วยนะของคุณก็มีใช่ไหมเนี่ยมือจับเด็ก มีมีของคุณมีเออมีก็สเปคเดียวกันเลยเนาะ
มีมีมี
เนี่ย มีเข้าไปแล้วเหรอเนี่ย
ไปแล้ว
เออดีเนาะ ขนไปเองเลย ได้เวลาชำระค่าเสียหาย
ของเอา มันขับมาให้พี่เขาดูอย่าง
เขาเขาไปขับแล้ว
ใช่คันนั้นไหม
ไม่ใช่
ฮะใช่ไหมไม่ใช่
เมื่อกี้ตักมันขับมาแล้ว
รุ่นเดียวกันป่ะ
รุ่นเดียวกันป่ะตัวไหน
อ๋อรุ่นเดียวกันเมื่อกี้ไปลองคันนู้น
อันนี้จะเป็นตัวคันใหญ่
อ๋ออันนั้นมันคันเล็กเหรอ อันนี้มันมันเป็นตัวทีอะไร
อันนี้ ที พี ห้า เค
หมายถึงใหญ่หรือเล็ก
ของพี่จะเป็นคันเล็ก
คันเล็กใช่ไหม
อ่า
อันนี้จะแพง
อ๋อไอไอคันเมื่อกี้แพงกว่าหน่อยนึง
เท่าไหร่คันนั้น
นี่ของพี่คันนี้
อันนี้เนี่ย
นี่คันนี้
ไม่ใช่อันนู้น
คันไหน
หนาสีแดงคันที่หมอกอะค่ะ
อ่า
คันนี้ใช่ไหมมันเหมือนกันเลยนะจริงๆมันเหมือน
มันเหมือนกัน
ไม่เหมือนตัวนี้ body จะเล็กกว่าตรงนี้
จริงเหรอ
อ่า
ช่องตรงนี้ก็จะแคบกว่าแล้วเบาะก็จะแคบกว่า
อันนี้
ดูไม่ออกเลยเนาะ
อันนี้จะนั่งสบายกว่า
อันนู้นสบายกว่า
เนี่ย
ดูถ้าไม่จอดคู่กันก็ดูไม่ออก
ใช่ใช่ดูกับตาไม่ออกนะเรา
พี่ลองขับไปเทียบกันก็ได้ลองขับดู
เออลองไปจอดตรงนู้นมา
กุญแจเนี่ย กุญแจได้เลยเหรอ
จุดกลางสองทีได้เลย
แล้วก็ไอ้แป้นก็ไม่เหมือนกันเนาะแป้นตรงนู้นอยู่ข้างล่างอันนี้อยู่ข้างบนคันตกลงคันนี้นะ ผมว่าผมเอาคันนี้ดีกว่า
ต้องลองนั่งดูระหว่างสองคัน
<laughs> นะ
ก็เวลาขึ้นเวลาอะไร
อ่ะถอยดีๆนะ วางรถ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรติดล้อเดี๋ยวก่อน ผ้าดำผ้าดำติดล้อฮะ
ถุงถุง
มันจะพันมันพันเปล่า
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาจอดเทียบกันเลยเออแต่คันนี้กว้างกว่านิดนึง
ว่ามาขึ้น
ก็แพงกว่าเท่าไหร่น้องพันหนึ่งเหรอ เยอะอยู่เหรอ ประมาณเท่าไหร่อ่ะแพงกว่าเท่าไหร่ สองพัน
จอดได้ใช่ไหมเนี่ย
อืม อ๋อต่างกันที่ข้างหลังด้วยนะ
แล้วปิดยังไงคะ
ไอล็อก
ข้างหลังนี้ใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวอันนี้มี timer ให้ด้วยใช่ไหมครับน้อง
ต้องลองนั่งดูมีให้ค่ะ
มี timer ให้ด้วยใช่ป่ะ
ใช่
มีให้
มันก็ใกล้เคียงกันมากนะ
อันเนี้ยตรงเนี้ยมันจะแคบกว่าตรงนี้มาก
อ่าใช่
นิดนึงใช่ใช่นิดเดียวนะตรงนี้
ค่ะ แล้วก็บอก
ตรงนี้
ต้องลองขึ้นนั่งดูค่ะมันจะสบายกว่า
แต่ว่ามันสไลด์ได้หมดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบอกรายละเอียดสเปค
เออ
บอกสเปครายละเอียดเลยไหม
อ๋อได้
อ๋อก็สไลด์ได้เหมือนกันหมดอ๋อนี่แบตเตอรี่อยู่นี่เลยเหรอเห็นเห็นชัดเลยวะคันนี้
ใช่ เอาแบบเอาแบบ เอาแบบรายละเอียดเทียบกันระหว่าง ได้ค่ะ
เนี่ยแล้วมีที่ใส่อ๋อ ที่ใส่นี่
นี่ไงวัสดุมันจะ วัสดุมันต่างกัน ตัวนู้นมันจะเป็นแบบว่า
อ๋อ บางโคลนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันเป็นเหล็กอันนี้เป็นเป็นพลาสติกด้วยไงเออประมาณนั้น
เหรอ แต่ว่าถ้าจริงๆเราดูไม่ออกเนาะ ไปดูไม่ออกหรอก
เราไม่ได้ดูบ่อยๆไงเราไม่ได้จับบ่อยๆไง
<laughs> เออ ใช่ใช่ใช่แต่โอเคนะก็เหมือนนี่แต่ที่จับมันเท่กว่านะดูที่จับดิเหมือนแฮนด์จักรยานเลยว่ะ
ที่จับ คือที่จับพวกไอตัวเนี้ยมันจะสวยกว่า
ใช่สวยนี่สวยกว่าเยอะเลยดูดิ
ดูดูกว่า เบรกมันก็จะเป็นแบบอันนั้นมันจะเป็นธรรมดา
เออ ใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้น
ผมว่าคุณเอาตัวนี้แหละ <laughs> นี่นี่ที่ล็อกนี่อันนี้มันเป็นอันนู้นนะอันนี้อย่าง
แต่แต่ปุ่มปุ่มไอเนี้ย
อันนี้กดยังไงวะเนี่ย
ปุ่ม ปุ่มไอเนี้ยพี่ตัวนี้มันจะดูแบบตัวมันจะโอเคกว่า
มันก็มันก็ดีต่างกันอะเนาะ เออเนาะเทียบรุ่นกันนี้ดูไม่ออกเลยเนาะบางทีเราไม่ได้อยู่คุกคีแบบนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าโอเคแหละถ้าเราดูแล้วมันก็โอเคนะ
สวัสดีนะครับผมก็อยู่ที่ข้าวปุ้นสตอรี่นะครับผม